สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจประจำวันที่ 2 เดือน 2 ปี 2024 นะครับมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาสรุปให้รับฟังกันนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับก็มีการ confirm นะครับในส่วนของไบรอัน ซาราโกซ่าครับซึ่งตอนแรกเนี่ยกำหนดการก็คือนักเตะรายนี้จะย้ายมาในช่วงหลังจากจบซีซั่นนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางบาเยิร์นยอมจ่ายเงินเพิ่มนะครับให้กับทางกราดาครับเพื่อดึงตัวไบรอัน ซาราโกซ่ามาร่วมทีมทันทีแทนที่จะเป็นตามกำหนดเดิมนะครับเนื่องจากว่าคริงสลีย์โกมันเนี่ยมีการบาดเจ็บนะครับก็เลยทำให้ต้องมีการเลื่อนกันให้มันมีการดึงตัวเข้ามาเร็วขึ้นนั่นเองนะครับก็ confirm ตามนี้นะฮะจริงๆดีลมันก็ official ไปนานแล้วแหละแต่ว่ามีการเลื่อนให้มันเสร็จสิ้นโดยเร็วในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้เท่านั้นเองนะครับขณะที่ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าครับก็มีการประกาศ confirm นะครับเซ็นสัญญากับมอร์แกนโรเจอร์กองหน้าของเบเดสโบรสำเร็จเรียบร้อยนะครับด้วยค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่8ล้านปอนด์นะครับแล้วก็มีพ่วง option add-on อีกเพิ่มเติมกันมานะฮะก็ confirm ตามนี้เช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่มีข่าวมาหลายสัปดาห์ติดต่อกันขณะที่ลูคัสเบิร์กวาลครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวสวีเดนนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาแล้วก็ท็อตแนมสเปอร์นะครับซึ่งดูเหมือนว่าทางนักเตะเนี่ยมีการบอกปัดข้อเสนอของฝั่งบาร์เซโลนาครับเพื่อเลือกย้ายไปร่วมทีมท็อตแนมสเปอร์ในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้มากกว่านะครับก็คือนักเตะต้องการย้ายมาลีกอังกฤษนั่นเองส่วนในรายของซาอิดเบนรามาครับตามข้อมูลที่มีการระบุกันออกมาครับว่าโอลิมปิกลียงแถลงการโจมตีใส่สโมสรเวสต์แฮมนะครับที่เหมือนกับทำงานช้านะไม่รีบส่งเอกสารที่จำเป็นให้กับฟีฟ่าครับก่อนที่ดีลการยืมตัวซาอิดเบนรามาย้ายมาร่วมทีมลียงเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นนะครับหรือว่าไม่ทันเวลานั่นเองนะครับทำให้ดีลดังกล่าวเนี่ยมันก็ล่มกันไปนะครับก็จะเป็น option ยืมตัวแล้วก็พ่วงกับ option ซื้อขาด15ล้านปอนด์ได้แต่ว่ามันไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าเวสต์แฮมเนี่ยช้านะฮะแต่ลียงเนี่ยทำเต็มที่แล้วส่วนทางฟูแล่มครับก็ล่าสุดมีการประกาศคว้าตัวอามาโดโบย่ากับศูนย์หน้าของทางเชลซีมาร่วมทีมในรูปแบบการยืมตัวจนจบซีซั่นนะครับมีการจ่ายค่ายืมประมาณ4ล้านปอนด์ได้นะฮะแต่ว่ายังไม่แน่ชัดนะว่ามีเรื่องของ option ซื้อขาดในสัญญาการยืมตัวหรือเปล่านะครับแล้วก็ในรายของเบอร์ทานเตาเร่ครับมีการยกเลิกสัญญากับแอสตันวิลล่าเพื่อเซ็นสัญญาแบบฟรีเอเย่นย้ายไป ร่วมทีมบียาร์เรอัลนะครับทีมจากลีกสเปนนะฮะเป็นที่เรียบร้อยนะครับคอนเฟิร์มตามรูปภาพนี้เลยนะฮะส่วนในรายของอดัมวอลตันครับก็เป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมลีกสูงสุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับล่าสุดทางคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ทำการเซ็นสัญญากับอดัมวอลตันกองกลางดาวรุ่งของแบล็กเบิร์นในราคาเบื้องต้นอยู่ที่ 18 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็จะมีการอัพขึ้นไปอยู่ที่ 22 ล้านปอนด์ในภายหลังหรือว่าในอนาคตนั่นเองนะครับคอนเฟิร์มตามนี้นะฮะในเรื่องของการคว้านักเตะกองกลางดาวรุ่งวัยเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้นครับส่วนในรายของอูโกเอกิติเก้นะครับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตประกาศเซ็นสัญญากับอูโกเอกิติเก้ของเปเชส่งท้ายในช่วงตลาดซื้อขายกลางซีซั่นด้วยสัญญาการยืมตัวแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดตามมาเช่นเดียวกันนะครับซึ่งออปชั่นซื้อขาดก็อยู่ที่ 30 ล้านยูโรได้ขณะที่นิวคาสเซิลครับก็มีการเสริมทัพแล้วก็เป็นการประกาศคว้าดาวรุ่งวัยเพียงแค่ 18 ปีจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนั่นก็คืออัลฟี่แฮร์ริสันนะครับมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการนะครับค่าตัวอยู่ที่ 3.5 ล้านปอนด์แล้วก็มี add-on รวมอยู่ในสัญญาด้วยนะครับซึ่งซิตี้ยังมีเงื่อนไขได้ส่วนแบ่งจากค่าตัวในอนาคตอีกด้วยนะครับถ้าเกิดนักเตะรายนี้ย้ายออกจากนิวคาสเซิลซิตี้ก็จะได้ส่วนแบ่งส่วนเรื่องของเม็ดเงินบางส่วนที่มีอยู่ในสัญญาที่ทางซิตี้กับนิวเนี่ยพูดคุยกันเอาไว้นะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ